สวัสดีครับนายฮ้อยเกษตรครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมนายฮ้อยจะพามาชมนะครับ ผมวิธีการนะครับ นำแมคโครนะครับ ผมเจ้าโกเบ200เรานะครับ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ผม ย้ายหน้างานนะครับ เพราะว่าหน้างานตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับ ผม ดูเลยนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวหาจังหวะนะครับผม ดูวิธีการนะครับผม ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับผม ก็ ทำได้หลายวิธีนะครับ แต่ของเราก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ทำนะครับผม โอ้รถ วิ่งวิ่งวิ่งเทรลเลอร์วิ่ง นี่เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับผม ไปแล้วไปแล้ว อ้าวขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป นี่นะครับ นี่เลยนะครับผม โอเค โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมขึ้นอย่างปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ